Siamsport Story วันนี้ขอเสนอ แมนยูต้องซื้อกองหลังใหม่จริงหรือ ล่าสุดทางด้านของสื่ออังกฤษอย่าง Daily Mail ทำการตีข่าว ผลงานที่ดีของโอเล่โซชา ว่าที่กุนซือถาวรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจมีผลต่อการล้มเลิกแผนซื้อเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ ซึ่งจะเป็นการเซฟเงินในกระเป๋าของสโมสรได้ถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว แม้จะมีข่าวหนาหูกับกองหลังระดับโลกอยู่หลายคน แต่หลังจากโซชาเข้ามาขัดตาทัพให้ เกมรับของทีมก็มีฟอร์มไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยเสียประตูน้อยลงจากยุคของมูรินโญ่เฉลี่ยเกมละเกือบหนึ่งลูก เป็นส่วนร่วมที่พาทีมชนะไปได้ สิบสี่ จาก สิบเก้า เกม แต่หากแมนยูไนเต็ดต้องการมองไปไกลถึงการคว้าแชมป์รายการต่างๆในซีซั่นหน้า กองหลังที่มีอยู่ในทีมตอนนี้จะดีพอหรือเปล่า เรามาดูตัวเลขของ ห้า เซนเตอร์ที่ได้ลงเล่นในยุคของโซชาไปด้วยกัน คนที่ดูจะได้โอกาสเป็นตัวหลักมากที่สุดตกเป็นของวิกตอร์ ลินเดเลิฟที่ลงไปแล้ว สิบสี่ เกม ตามมาด้วยฟิลโจนส์ที่ แปด เกม คริส สมอลลิ่ง ห้า เกม เอริกไบยี่ สี่ เกม และแบ็คขวาที่ถูกจับมาเป็นเซนเตอร์อย่างดาเมียนอีก หนึ่ง เกม แต่หากมาเจาะกันเป็นคู่คู่ คู่ไหนทำผลงานได้เป็นอย่างไรกันบ้าง คู่แรกลินเดเลิฟและโจนส์ลงเล่นด้วยกัน หก เกม ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ คลีนชีท สอง เกม และเสีย ห้า ประตู ลินเดเลิฟและไบยี่ลงเล่นด้วยกัน สี่ เกม ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง คลีนชีท หนึ่ง เกม เสีย สี่ ประตู ลินเดเลิฟคู่สมอลลิ่งลงเล่นกัน สี่ เกม ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง คลีนชีท สอง เสีย สาม ประตู โจนส์คู่สมอลลิ่งลงเล่นด้วยกัน หนึ่ง เกม ทีมได้รับชัยชนะและคลีนชีท และเมื่อโจนส์ลงคู่กับดาเมียน ก็มีผลงานออกมาในทิศทางเดียวกัน ซึ่งสื่อก็ยังคงได้แต่คาดการณ์กันต่อไปถึงอนาคตของแผงหลังแมนยูไนเต็ดว่าจะใช้งานนักเตะเท่าที่มีชุดนี้ต่อไป หรือขยับขยายซื้อนักเตะเกรด เอ เข้ามาเสริมทีมให้แกร่งขึ้น แล้วแฟนบอลคิดว่าปราการหลังคู่ไหนในชุดนี้ที่ดู work ที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์ให้เราได้ทราบกันนะครับ และนี่คือ Siamsport Story ในวันนี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ